คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ ลักษณะแบบนี้นะเผื่อท่านใดจะติดตั้งตัวอ่างล้างหน้าด้วยตัวเองหรือว่าจะเปลี่ยนตัวท่อน้ำทิ้งใหม่นะครับลองมาดูวิธีการกันว่าจะติดตั้งอย่างไรนะครับ ไม่ให้น้ำมันรั่วซึมนะครับ ลองมาดูเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยเซตอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมจะติดตั้ง เป็นอ่างล้างหน้าตัวใหม่นะครับ ก็เลยจะซื้อเป็นเซตที่มีสะดืออ่างล้างหน้ามาด้วยนะครับ มีท่อน้ำทิ้งต่อมาให้เนี่ยทั้งเซตแบบนี้ เดี๋ยวมาดูการติดตั้งเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือถอดนะครับ ตัวนี้ออกมา ชุดของท่อน้ำทิ้งเนี่ยเอาออกไปก่อน ตัวสะดืออ่างล้างหน้าตัวนี้เราจะติดตั้งกับตัวอ่างล้างหน้านะครับ ให้ถอดลูกยางตัวนี้นะครับ กับไอตัวประกับ ขันเนี่ยครับล็อกเนี่ยตัวนี้ออกมาทั้งหมดเลย นี่นะครับ เราจะเอาสะดืออ่างล้างหน้าตัวนี้นะครับ ติดตั้งเข้าไปด้านบนนะครับ ให้ลูกยางเนี่ยอยู่ด้านใต้ตัวนี้แล้วก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะครับ ส่วน ด้านใต้นะครับ เราจะมีตัวลูกยางนะครับ ตัวนี้1อัน ยางรอง1อัน แล้วก็ตัวแหวนล็อก1อันนะครับ เอาวางลักษณะแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปด้านใต้ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนตัวล็อกนะครับ เข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนแน่นให้ลูกยางนะครับ ไปปิด ตัวขอบของอ่างล้างหน้าของเราด้านใต้นะครับ ใช้เป็นประแจคอม้านะครับ หรือครีมคอม้าแบบนี้นะครับ หมุน ล็อกเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ให้แน่นที่สุดเลยนะครับเพื่อให้ลูกยางเนี่ยมันปิด ไม่ให้น้ำรั่วซึมได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม นี่ครับ มันจะเข้าไปปิดเพื่อไม่ให้น้ำรั่วซึมนะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่ครับ แน่นแล้วนะครับ มาดูด้านบนนะ นี่ครับ สังเกตด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องแน่นแบบนี้นะครับ เราตรวจสอบได้โดยการนะครับ ลองเปิดน้ำดูว่าน้ำเนี่ยมันรั่วซึมหรือเปล่า นี่นะครับ ดูว่าไม่มีน้ำรั่วซึมออกมาบริเวณด้านข้างนะครับ ถือว่าติดตั้งตัวสะดืออ่างล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเรากดตรงนี้นะสะดืออ่างล้างหน้าน้ำมันก็จะไหลลงเลยนะครับ ดูนะ นี่นะครับ ถือว่าติดตั้งสะดืออ่างล้างหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตั้งตัว ท่อน้ำทิ้งกันนะครับ การติดตั้งท่อน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มจากเอาตัวนะครับ ท่อน้ำทิ้งตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปเลย เขาจะมีลูกยางมาให้อยู่แล้วนะ ตรงนี้เราไม่ต้องใส่เป็นเทปพันเกลียวอะไรนะครับ เราแค่หมุนตัวนี้ให้แน่น มันก็จะทำให้น้ำไม่รั่วแล้วนะครับ นี่ครับ หมุนอัดเข้าไปเลย เนี่ยหมุนให้แน่นเท่านี้นะครับ ก็ ไม่รั่วแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าระดับแนวตรงนี้นะครับ กับท่อเนี่ยมันไม่ตรงกันนะ เราต้องทำให้แนวท่อตรงนี้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ โดยการคลายตรงนี้นะครับ คลายตรงนี้แล้วก็ดึงนะครับลงมา ให้ระยะเนี่ยมัน ได้แนวเดียวกันกับตรงนี้นะครับ จากรูนี้มากับรูนี้เนี่ยมันตรงกันนะครับ จากนั้นเราก็หมุนล็อกตัวนี้ไว้ จากนั้นนะครับตัวท่อน้ำทิ้งที่เราจะต่อจากนะครับตำแหน่งของกระปุกดักกลิ่นหรือว่าดักแมลงตัวนี้ไปนะครับ เราต้องมาดูว่ามันยาวเกินไปหรือเปล่านะครับ จะต้องตัดไหมอย่างนี้ของผมอาจจะต้องตัดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน ยาวเกินไปนะ เพื่อที่จะให้มันสวมเข้าไปด้านในได้นะครับ ต้องให้สวมให้ท่อเนี่ยสวมเข้าไปด้านในท่อน้ำทิ้งของเราได้ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปตัดก่อนนะครับตัวนี้ ให้เราถอดตัวล็อกนะครับ ตัวนี้ออกมา ซึ่งตัวนี้จะมียางอยู่ด้านในแบบนี้ด้วยนะครับ จากนั้นครับให้เราตัวยางกับตัวนี้แยกจากกันก่อนแล้วเอาตัวนี้สวมเข้าไปนะครับ นี่พอสวมเข้าไปแล้วเราเอายางตัวนี้นะครับใส่เข้ากลับเข้าไปตัวนี้ จะมีตัวครอบตัวนี้ด้วยนะ อย่าลืมใส่นะครับ ให้ใส่เข้าไปก่อนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับมันต้องมีส่วนที่ เข้าไปด้านในด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ย ไหลเข้าไปในท่อน้ำทิ้งของเรานะครับ ตัวนี้ พยายามจับให้มันเข้าไปได้นี่แบบนี้นะครับ ขันยึดทุกจุดให้แน่นนะครับ เพื่อให้ตัวลูกยางป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วซึมออกมานะครับ ให้แน่นเลยแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราขันนะครับ ทุกจุดนะครับ แน่นจนหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะยิงซิลิโคนเนี่ยนะครับ เข้าไป ในตำแหน่งของบริเวณโดยรอบของท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาฝาตัวนี้ดันปิดเข้าไปเท่านั้นเองนะครับผม ซิลิโคนเนี่ยก็ใช้ซิลิโคนทั่วไปได้เลยนะครับ ไม่มี ข้อจำกัดนะเพียงแค่พยายามยิงให้ตัวนี้นะครับ มันเต็มรูที่สุดนะครับ จะใช้เป็น ยาแนวนะครับ หรือจะเป็นซีเมนต์ปูนซีเมนต์ขาวอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อใส่ซิลิโคนเข้าไปจนเต็มแล้วเราดันฝาตัวนี้เข้าไปให้สุดเลยนะครับ ปิดไว้นี่ แบบนี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ให้ซิลิโคนแห้งนะผมจะทิ้งไว้ประมาณสักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ให้ซิลิโคนต่างๆที่เรายิงไปแห้งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดทดสอบดูอีกทีนึงถ้าไม่มีอะไรรั่วซึมเนี่ยถือว่าใช้งานได้ครับ ไม่มีรั่วนะครับ ใช้งานได้ นี่ น้ำไหลปกติเลย ไม่มีรั่วซึมถือว่าโอเคนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลย ลองดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดจะมีการติดตั้งตัวท่อน้ำทิ้งหรือว่าสะดืออ่างล้างหน้าอะไรพวกนี้ด้วยตัวเองนะครับ เอาวิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้งานได้เลยครับ